iGRACE CHANNEL คำเตือน ถ้าไม่อยากอยู่คนเดียวแบบเหงาๆ ก็ไปชวนเพื่อนมาดูจ้า ให้ไวให้ว่องเลยไป ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วแกล้งๆกดให้หน่อยนะนะ
ดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาซื้อผลไม้ไหว้ตรุษจีนกัน ดูสิ ผลไม้เยอะเลย นี่แม่เราเลือก ชื่อเดิน อันเนี้ย อะไรอ่ะ อันเนี้ย
3-4 ลูกได้ไหม ทานมันลูก
พี่ ซื้อผลไม้ สวยมากวู้ ลูกมันใหญ่มากนะทุกคน เอาจริงๆ ดูนะ เดี๋ยวจะจับให้ดู นี่ คือใหญ่มากอะ จึงผลไม้มงคลนะ ส้มส้ม มีแอปเปิลสลักอักษรด้วย โอ้ โห ใหญ่มากอะ แดงมาก แม่เจ้าเหรอ ใหญ่มาก ไปกันต่อเลยจ้า
ครึ่งโล19 บาท
เออ คุ้ม ทำไปเลี้ยงน้องๆได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละถือซะว่าเลี้ยงตรุษจีน ไปนู่นแล้วแม่เรา ส่วนเราก็แผนก เข็นและขนย้ายจ้ะ คือเอาแหละ ซื้อโหดเหมือนโกรธใครมา ดูจ้ะ ล่าสุดก็คือเต็มนะ เห็ดจ้ะเห็ด มาละหิ้วมาอีกแล้ว ดูว่าเขาจะเอาอะไรอีก เล็งครับเล็ง ยังไม่จบกับคำว่าเห็ดจ้า
ก็ไปทำหอยทอดนะอันนี้เดี๋ยวเผื่อทำไปเลี้ยงน้องด้วยอันนั้นก็เผื่อไปขายของ
ยังไม่จบกับคำว่าเห็ด เห็ดครับเห็ดมะละกอจ้ะล่าสุด และตามด้วยฟักทอง ปึ๊บ ใส่ลงไป ไปจ้ะ section ต่อไป หาของกิน ตามภาษาบ้านเรา ซื้อของไหว้เสร็จก็ซื้อของกินต่อเลย เยอะมาก และเขายังไม่หยุดยั้งครับ ที่จะหยิบครับ <laughs> คือเต็มแล้วตอนนี้ล่าสุดชีสครับชีส เดินวนครับ เขาเป็นทาสชีสนะผู้หญิงคนนี้ ล่าสุดก็คือแน่นจ้ะ เต็มรถไปอีก ดู
แต่ว่าเขายังไม่หยุดยั้งและไม่พอแค่นี้ แม่ ไป แชร์แดนแถวก็คือยาวอยู่เด้อ แต่ก็วันนี้ถือว่าโล่งอยู่เพราะเราออกมาช่วงไม่ค่อยมีคน
อ้าว ถึงเวลา ยัดอีกแล้ว เต็มไปยังไปได้อีก
ไปเลย